จากลาขวัญตายอดรักเอ่ยสลักใจเอ่ยพอไว้โพส
โอ้
อะไร
ไปร้องอะไรอย่างนี้ล่ะพี่
เออ
ก็เดี๋ยวสายยันพุ่มพวงก็มากันให้หมด เดี๋ยวเราก็วิ่งกันน้ำกระจายหรอกพี่
ดีกรีครูสอนร้องเพลงค้ำคอเพราะเสนาฟ้าสว่างก็ได้หลากแนวอยู่ครับแต่ที่บอกยากขึ้นมาอีกสเต็ปก็คือเพลงแหล่นี่แหละครับโดยเฉพาะถ้าจะให้ด้นสดๆก็ยังต้องขอฝึกอีกเยอะหากทุกวันนี้ก็มีฝีมือพอตัวเพราะร้องได้คล่องยิ่งกับงานทำขวัญนาคก็ไปกันเป็นทีมครับเสนาฟ้าสว่างเป็นโหราเจ้าพิธีและได้หนุ่มเสียงดีอย่างนมสด โฟร์เอส เป็นผู้ช่วย ตอนนี้รุ่นใหม่หลายคนก็มาจับงานทำขวัญนาคกันเยอะทำให้การแข่งขันสูงแถมมีหน้างานตามฤดูด้วยนอกจากงานทำขวัญนาคทั้งคู่ก็เลยพ่วงอีกงานคืองานรำวงเรียกว่าทำทุกอย่างในยุคนี้ครับ
ก็มาเปลี่ยนสี คนเรา
เอ่ออย่างผมเองก็จะรับหน้าที่เป็นโหราเจ้าพิธีเนาะอย่างนมสดก็จะรับหน้าที่เป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเขาเขาเรียกว่าคอสองอะเนาะก็คือช่วยร้องช่วยอารัมภบทช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยรับช่วยส่งครับ
แต่จริงๆเขาก็ทำได้นะก็ทำได้หลายอย่างทำได้ทั้งโหราก็ทำได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปอยู่ด้วยกันในทีมเดียวกันเนี่ยก็จะมีเสนานมสดมีน้องก๊อฟ โฟร์เอส น้องไมมิ้นอย่างเงี้ยก็
ใช่
ไปด้วยใช่น้องใหม่สุดใช่ครับ
โอ้นาคจ๋า หันมาฟังหน่อยนะอย่านั่งใจลอยอยู่เลยนาคจ๋าก่อนจะจากกันนะเข้าบันนะพระชาหันมาสบตาเน่สักหน่อยเป็นไร น้องมีเรื่องราว อากังเกกนะกังนะกังเกกนะกังเกกนะกัง
งานนี้รุ่นใหม่ไม่ได้มีแค่สองคนแต่ยังมีรุ่นเล็กอีกคนเป็นน้องใหม่สุดของเวทีวันนี้ครับไมมิ้นกับปอมน้อยที่ตอนนี้ย้ายมาสังกัดค่ายแล้วมาเจอพี่ๆที่เวทีนี้เป็นเวทีแรกๆด้วย แต่อีกคนที่มาเยือนแล้วก็ทำเอารุ่นใหม่ทั้งสามคนมีหนาวหนาวร้อนๆออกอาการเกรงก็คือแม่สีไพรไทยแท้แหล่รุ่นใหญ่ที่บอกเลยว่าฟังทุกเม็ดเก็บทุกคำมาสอนกันสดๆบนเวทีแถมโชว์ลีลาแหล่แบบด้นสดที่แต่ละคนบอกตอนนี้ก็ยังทำตามไม่ได้ต้องพยายามหัดอีกเยอะทั้งทริคทั้งเทคนิคสอนกันสดๆบนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่ายสามโมงตรงวันนี้
ใบลาน